เลยนะคะ แกะอย่างไวจากคุณปราณีส่งอ๋อค่ะ ลองอ๋อคือทุกคนที่ส่งเหรียญมาขายเนี่ยเขาส่งรูปมาให้ป้านาดูก่อนแล้วไงคะป้านาเห็นเหรียญป้านานึกออกเลยว่าใครส่งมาเพราะว่าป้านาตีราคาให้แล้วนะคะ ก็จะมี10 บาทปี43 10 บาทปี43จำนวนกี่เหรียญจำไม่ได้นะคะ และเนี่ย ที่ หลักๆที่รับซื้อนะคะ5 บาทค่ะ5 บาทปี2546ที่ได้ คุ้มค่าส่งนะคะเป็นค่าส่งเป็นค่าใช้จ่ายพอ5 บาทค่ะเหรียญ5 บาทปี2546ค่ะป้านารับซื้อเหรียญละ300 บาทนะคะท่านใดมีต้องการขายก็นี่แหละค่ะส่งมาได้เลย300 บาทนะคะ5 บาทขายได้300 บาทถ้าท่านใช้ไปใช่ไหมคะรับสตังค์ทอนมาถ้าท่านไม่ได้พลิกดูพศใช่ไหมท่านก็ใช้ไปใน5 บาท มูลค่า5 บาท มาขายได้ค่ะ5 บาทขายได้300 บาทนะคะไม่ต้องดูอะไรมากค่ะดูแค่พศ ดูแค่พศจริงๆค่ะดูพศอย่างเดียวเลยนะคะขายได้ค่ะ300 บาท5 บาทนะคะเป็นรับซื้อเพียง2 พศเท่านั้นนะคะคนจะถามมาเยอะมากว่าพศนี้รับไหมพศนั้นรับไหมพศนี้รับถามแบบถามเยอะมากป้านาก็จะพยายามทำคลิปชี้แจงทำให้บ่อยๆเมื่อก่อนป้านาอาจจะทำห่างไปอะค่ะคนก็ไม่ค่อยจะเจอคลิปที่ป้านาทำเท่าไหร่นักไม่ค่อยจะเจอคลิปที่ป้านาบอกราคาใช่ไหมคะต่อจากนี้ไปนะคะป้านาสัญญาเลยจะพยายามทำคลิปชี้แจงให้บ่อยที่สุด เพื่ออย่างน้อยท่านก็ได้ผ่านมาเจอบ้างใช่ไหมคะผ่านมาเจอท่านก็ยังจะพอเข้าใจบ้างเมื่อก่อนน่ะทำห่างห่างก็ไม่ค่อยจะได้เจอกันเท่าไหร่ใช่ไหมคะคลิปก็ไม่ค่อยมีคนเห็นเท่าไหร่ ก็ทำให้ถี่แล้วกันนะคะและต่อไปนี้นะคลิปที่ป้านาทำป้านาจะพยายามบอกราคาทุกคลิปพยายามเน้นราคาค่ะเน้นบอกราคาเพราะว่าอย่างข้อมูลความรู้ของแต่ละเหรียญ คนไม่ค่อยอยากจะสนใจคือเขาอยากขายอย่างเดียว นะคะอันนี้ป้านาเข้าใจได้ป้านาก็จะพยายามทำตามความต้องการของทุกคนแล้วกันเพราะว่าถ้าบอกว่าความรู้ว่าเหรียญนี้ผลิตมายังไงจำนวนผลิตเท่าไหร่เหตุใดอย่างโน้นอย่างนี้เขาไม่ฟังหรอกค่ะเขาไม่สนใจเขาบอกว่าไม่ต้องเอาน้ำเอาแต่เนื้อเนื้อ เขาไม่ต้องการความรู้อะค่ะเขาต้องการแค่ว่าขายได้ไหมราคาเท่าไหร่เท่านั้นเองอันนี้ป้าเข้าใจได้ค่ะ เพียงแค่อยากรู้ว่าจะขายได้ไหมรับซื้อไหมและราคาเท่าไหร่ก็อ่ะโอเค ตามนั้น ต้องการรู้แค่นี้ก็บอกแค่นี้ก็ได้นะ เปิดมาโชว์บอกเลยเหรียญ5 บาทปี2546รับซื้อเหรียญละ300 บาทจบแค่นี้ง่ายๆสั้นๆเนาะขั้นตอนวิธีการส่งขายเพิ่มเพื่อนในบ้านเขียว เพิ่มเพื่อนในบ้านเขียวส่งรูปมาให้ดูตีราคาได้ราคาแล้วส่งเหรียญมาของถึงโอนเงินทันทีจบไหมเนาะ ไม่ต้องยืดเยื้อไม่ต้องเรียงไม่ต้องอะไรมากมายไม่ต้องอารามพบทโอเคตามนี้เข้าใจกันนะคะ5 บาทปี46ผ่านไป